สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องสุขุสุขคนค่ะวันนี้พ่อกับยายนวลก็เก่าค่ะ ช่องสองย่าหลานพาทำพาเที่ยวค่ะวันนี้ยายนวลสิมาพากินตำบักหุ่ง ตำบักหุ่งแก้มด้วยหมูย่อค่ะ หมูย่อบนค่ะแล้วก็ตำด้วยผักแก้ม มะเขือเจ้าของปลูกเองค่ะมะแปบแล้วก็ อันนี้ผักขั้นจองค่ะแล้วก็สิมี ผักซี่น้ำหรือผักซี่ล้อมค่ะแล้วตั้งแต่ผู้คนสิเอิ้นแล้วพอดียายนวลได้หอยมานำจ้ะยายนวลก็เลยสิ กินหอยต้มหอยกินกับตำบักหุ่งค่ะตามด้วยมัมเจ้าของให้เองค่ะมัมหมอค่ะมาค่ะพี่น้องมากินข้าวกันกับยายนวลค่ะ มาเด้อจ้ามาเด้อผู้ใดบ่ทันได้กินข้าวมากินข้าวกับยายนวลจ้า อันนี้มัมเจ้าของเฮ็ดเองค่ะพี่น้อง ไปสองสามมื้อแล้วใส่ตู้เย็นเลยค่ะ สมกำลังดีค่ะกำลังแซ่บ มาค่ะพี่น้องมาผู้ใดบ่ทันกินข้าวเที่ยงมาเด้อค่ะเด้อกินข้าวเที่ยงกับยายนวลเที่ยงบ่ายพอดีเหรอค่ะยายนวลข้างยากค่ะ ทั้งยากอันนั้นอันนี้พอดีช่วงนี้ยายนวลก็มีแต่ไปก็ไปค่ะไปงานขาวดำค่ะ ผักชีน้ำค่ะมันถือกันขึ้นมาถือพี่น้อง มาค่ะมากินกับยายนวล ผู้ใดไม่ต้องกินกับมาเด้อจ้าทุกหูทุกคนเด้อค่ะเดี๋ยวสิบายายนวลเบิ่น แซ่บอยู่พี่หน่อย ว่ามันถือกันตั้งแต่กินกับก๋วยเตี๋ยวบ่แม่นแต่มันหุ้งก็ถือกัน อากาศกันนะพี่น้องเอ้ยลงน้ำมาได้ยก ก้านมะพร้าวเอง พอดียายนวลเอาก้านมะพร้าวลงไปไว้ให้หมาหอยจับ ใส่สูตรบ่ลงน้ำค่ะ ยกก้านมะพร้าวขึ้นมาแล้วก็เจ็บเอา ตัวบ่ค่อยอ้วนพี่น้อง ตัวบ่อ้วนปานใด แต่ข้างหลังตัวก็ใหญ่อยู่ดอกว่า ตำมะเผ็ดดอกค่ะ นี่มันกินเผ็ดหลายก็แสบท้อง มันแปลพี่น้อง แสบบ่แสบมาเบิ่งได้บัดนี้มันพากิน หมักแบบพันนี้เนื้อหลายขนาดพี่น้องมันสิมีสองพันค่ะพันหนึ่งมันสิเป็นเนื้อบ่ค่อยหลาย แต่ว่าพันนี้เนื้อหลายแซ่บค่ะพี่น้อง เนื้อเพิ่นหลายซุปก็แซ่บ สดเลยนะพี่น้องเนาะ มาว่ากันต่อ ผักมันจะผักปลอดสารค่ะมันเกิดจากของอาปูเอง มันแบบกับของพี่ข้างบ้านค่ะ ต้นหอมจังบ่ได้ซื้อเลยจังบ่ได้ปลูกเองค่ะคือเพิ่นว่าปลูก หอมเลยหอม ผักขั้นจองมันนี่ยายนวลมาลวกค่ะ กินผักละลายพี่น้อง สรุปแล้วว่ากินข้าวคือเก่า กินแต่ตำส้ม กับหอยต้มนะพี่น้องนะ กรอบค่ะเจ้าพญาแต่กรอบสู่มันเคยข้างกบห้องไปได้ดอก แซ่บ แซ่บค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอย่างเดียวมันหนาว ลงน้ำบ่ได้กันท่านนี้นวลก็สิได้หลายกว่านี้อยู่สิงมตั้งแต่ฟังสา แต่บังเอิญหนาวหลายยายนวลก็เลยบ่ลงเลย ได้จำใดก็เอาซ้ำนั่น พี่น้องมาทุกคู่ทุกคนได้จ้าเด้อ มากินกับยายนวลค่ะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งคลิปนี้กะ อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้ยายนวลในเด้อค่ะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลค่ะ แซ่บค่ะพี่น้อง สมเขาว่าแซ่บอยู่ อันนั้นกินได้หลายคนนะพี่น้องเนาะทางสิแซ่บคักเนาะ อันนี้ยายนวลกินผู้เดียวค่ะ คุณสามีกับว่ากินน้ำค่ะ หวานพี่น้องเอ้ย แบบบ้านเฮามันมีหวานมียามันมีสารเคมี ปลอดภัยปลอดแน่เรื่องปลอดสาร กินสดๆเจ็บไหมไม่เหลือทั้งแซ่บทั้งหวานทั้งกรอบ ค่ะยายนวลขอบคุณทุกกำลังใจทุกไลค์ทุกแชร์นะคะที่เข้ามาเบิ่งยายนวลค่ะผู้ใดเข้ามาเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ยายนวลด้วยนะคะเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้ยายนวลค่ะ เพื่อว่ายายนวลจะมีกำลังใจเฮ็ดคลิปต่อไปค่ะพ้อกันคลิปใหม่ค่ะคลิปนี้นี่ยายนวลลาไปก่อนค่ะเดี๋ยว พ้อกันคลิปใหม่จ้าสวัสดีค่ะ